สวัสดีสำหรับทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลานี้เราอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับช่องวลีเสิงสางนะครับ เราอยู่ที่ฝายปะคำนะครับ ตอนนี้เรามาชม ว่าน้ำ เป็นยังไงมั่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ดูครับบรรยากาศของน้ำตอนนี้กำลังหลั่งไหลกันเข้ามารวมตัวอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอเสิงสางนะครับ เป็นพื้นที่ติดเขตระหว่างจังหวัดนครราชสีมากับ ติดเขตของ อะไรนะบุรีรัมย์กับโคราชเนาะ <laughs> ให้ชมกันนะครับ นี่ น้ำมวลน้ำนะครับ รวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงกันนิดหนึ่งนะครับ ให้คุณได้ชมกัน อัปเดตกับ วันที่มี น้ำเยอะขนาดไหนนะครับ มาให้คุณได้ชมกัน ก่อนที่จะเดิน ไปทำภารกิจต่อไปนะครับ ให้ชมกันสั้นๆ คลิปไม่ยาวนะครับ ให้ก็ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ที่วลีเสิงสางนะครับ จะอัปเดตคลิปใหม่ๆอะไรให้คุณได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เราอยู่ที่ ปะคำนะครับ ฝายปะคำเราดูที่สปริงเวย์นะครับ ตอนนี้น้ำท่วมของสปริงเวย์ของ ฝายปะคำกันเรียบร้อยนะครับ ความสูงของน้ำ การไหลลักษณะการไหลยังไหลแรงอยู่นะครับ หลายๆท่านที่ ไม่เคยเข้ามาชมนะครับ ก็เก็บบรรยากาศให้คุณได้ชมนะครับ นี่คือฝายปะคำพื้นที่ต่อระหว่าง โคราชกับบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ตอนนี้น้ำก็ปล่อยลงไปเรื่อยนะครับ ปล่อยลงไปทางอำเภอปะคำออกไปทาง อำเภอนางรอง ไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางน้ำเส้นนี้นะครับ ตอนนี้น้ำไหลแรงมากนะฮะ คือความลึกของน้ำแล้วก็ ดูที่สปริงเวย์นะครับ มันท่วมสปริงเวย์จนนิ่งเลยนะครับ อยู่ฝั่งโน้นเขาจะมีการยกยอนะฮะ เห็นทำไว้อยู่ครับ ยกยออันใหญ่นะครับ โซนนี้คุณผู้ชมครับ จะมีทางลง เดี๋ยวพาไปลงดูข้างล่างนะครับ นานๆทีนะครับเข้ามาในพื้นที่ ตรงนี้นะครับ ปกติจะมีคนมาหาปลาบ่อยนะครับ โดยเฉพาะฝั่งนี้นะครับ แต่วันนี้ไม่มีนะครับ บรรยากาศก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะครับ แต่ความ มันอยู่ลึก ก็คงไม่ลึกเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่เนาะ เป็นป่า แล้วก็มีมวลน้ำให้คุณได้ชม แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ น้ำนี่ลึกมากนะครับตอนที่เคยมาล่าสุด เมื่อต้นปีฮะเคยเข้ามาอยู่ครั้งหนึ่ง น้ำจะไม่มากขนาดนี้นะครับตอนนี้น้ำมวลน้ำก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับจากโคราชลงมาที่ ออกจากเขื่อนลำปลายมาศเขื่อนของเสิงสางนะครับหาดจมตะวันนั่นแหละ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาฝั่งนี้มาสะสมรวมตัวกันอยู่ที่เขตอำเภอปะคำแล้วก็ไหลลงไป ทางอำเภอในตัวอำเภอแล้วก็เข้าไปตัวที่ ออกไปทางนางรองนะฮะจำไม่ผิดในเส้นทางน้ำของ เส้นนี้นะครับ กับมวลน้ำที่หลั่งไหลลงมานะครับมาสะสมแล้วก็จะ ปล่อยให้เกษตรกรที่ต้องการใช้น้ำเขาก็จะปล่อยลงไปให้นะครับโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นโคกเขาโคกม่วง แล้วก็รวมถึงสุขสำราญนะครับพื้นที่ที่จะรับน้ำ มวลน้ำนี้ได้นะครับ เรามาอยู่บนสะพานนะครับตอนนี้ อยู่บนสะพานของฝายปะคำนั่นเองนะครับ ให้คุณได้ชม แหล่งน้ำธรรมชาติ ต้นไม้ยังเหลือเยอะอยู่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน มีรังแตนด้วยนะ <laughs> เอาหลบรังแตนนิดนึงแตนเยอะนะครับบนสะพานนี้ นี่คือมวลน้ำ ที่จะหลั่งไหลลงไป ในโซนของตำบลโคกมะม่วง แล้วก็ตำบลสุขสำราญนะครับใช่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะตำบลสุขสำราญเนาะเป็นพื้นที่ที่จะ ไหลลงไปรวมกันแล้วก็ออกไปทางอำเภอ นางรอง นะครับโอ้โห ตรงนี้มีรังแตนเยอะนะครับโอ้โหอันตรายนะ <laughs> ตอนนี้มันก็หวงรังมันนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะครับจะมีรังแตน มันมีรังแตนเกือบ ไม่เข้าใกล้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู มันจะมีรังแตนอยู่ตามสะพานนะครับหัวสะพาน เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าทำไมรังแตนมันมาอยู่ในพื้นที่ของสะพานเพราะว่าอะไรผมก็ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่คือรังแตน นี่ก็รังแตน มีเกือบทุกสะพานทุกเขาเรียกอะไรเสาสะพานหรือเปล่า มีเยอะมากเลยครับเนี่ย ว่าทำไมรังแตนมันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ แต่ที่นี่มีนะครับ ผมเคยมาเจออยู่ครั้งหนึ่งก็ยังสงสัยว่าทำไมมันรังแตนมาอยู่ตรงนี้เยอะจังเลย ให้ดูนะครับ อันนี้อาจจะซูมนิดนึง เห็นไหมครับ คือรังแตนนี่จะอยู่เยอะมากเลยครับตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ฮะใกล้กันไปหรือเปล่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ดูนะฮะ นี่ก็มีนะครับรังแตน
ไอ้ไหล
รังแตน
ไอ้น้ำ
รังแตน
ไหนรังแตน
เห็นไหมครับนี่ ถ้าใครไม่สังเกตจะไม่เห็นนะครับโซนของรังแตน รังแตนมันจะมีเยอะจริงๆนะครับมีเกือบ ในระยะประมาณไม่ถึงเมตรนะฮะดูรังมันนะครับ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าคนไม่รู้นี่ก็โดนเลยนะ เราไม่ได้ทำอะไรนะแค่มาเก็บภาพบรรยากาศให้คุณได้ชม ในโซนของ ฝายปะคำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก่อนกันแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้คุณได้ชมกันไม่ว่าจะเป็น อะไร ต่างๆในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับสำหรับคลิปนี้จบด้วย ท่ามกลางน้ำแค่นี้ก่อนก็แล้วกันสวัสดีครับ